สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ กับปีมังกรทองนะครับ ปีนี้ทุกคนก็ทำดอกนะครับ เพื่อจะ ได้ผลผลิตนะครับ ทำดอกแล้วก็ เราก็อยากได้ลูกนะครับ ทีนี้การรักษาดอกเป็นเรื่องใหญ่นะครับ บางคนก็ได้ดอกมาแล้ว บางคนก็ยังไม่ได้ดอกนะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับ คนได้ก็ต้องรักษาดอกให้ได้เพื่อจะให้เป็นลูก ตอนนี้ที่สวนเราก็มีดอกบ้างแล้วนะครับ แต่ก็ยังมาไม่เต็มที่ทุกต้นนะครับ บางต้นก็มาเต็มที่ บางต้นก็ออกกระปิดกระปอยนะครับ ทีนี้ปัญหานะครับ เราดูแต่ดอกนะเพื่อนๆเราเลยลืมดูใบนะครับ ตอนนี้ไรแดงลงนะครับ ใครๆตอนนี้ประมาทไม่ได้นะครับ ตอนนี้ไรแดงลงยาก็ไม่มี ทางเราไม่ได้ซื้อยาไว้ เจอ ปีใหม่ร้านก็ปิดอีกนะครับ นี่เกิดปัญหานะครับเพื่อนๆเพราะเราไม่ได้สต็อกของไว้ คือว่าเราประมาทเองนะครับ เพราะว่า เราปล่อยให้ของขาดนะครับ ก็เลยกลายเป็นที่มาไรแดงลงนะครับ ทีนี้เราพ่นยาไม่ถูกวิธีไม่ถูกประเภท ไม่ได้ผลนะครับ ก็ บางส่วนยังอยู่นะครับ เราก็ต้องรอให้ ร้านเขาเปิดปีใหม่ก่อนนะครับ เราถึงจะได้ของ มาพ่นใหม่นะครับ พ่นไปที่แล้วก็ถือว่าฟาวนะครับทำงานฟรีนะครับ ตอนนี้เราดูแต่ดอกบังเอิญเราทิ้งใบนะครับ ไม่ดูใบนะครับ พากันเดินดูแต่ดอกอย่างเดียวเลย ทีนี้ไรแดงลงนะครับ ต้นนี้ลงไม่มากนะครับ แต่บางต้นก็เยอะนะครับ เนี่ยออกใบซีดๆขาวๆเนี่ยดูนะครับเนี่ย ลงแล้วนะครับ เป็นส่วนหนึ่งบางต้นก็ลงมากนะครับ ทีนี้ถ้าลงดอกมีปัญหานะเพื่อนๆถ้ามัน ไปกินดอกเราจะร่วงนะครับ เราไปดูดอกอย่างเดียวไม่ได้นะครับ เข้าไปดูดอกอย่างเดียวไม่ได้นะครับ เราต้องดูใบด้วยเด้อ แล้วของน่ะทำสวนน่ะไม่ใช่ว่า ไปหาซื้อตอนไหน แมลงรบกวนแล้ว ทีนี้ร้านปิดเกิดเรื่องนะครับ เราก็ไม่มียาจะพ่นนะครับ ทีนี้ก็ปัญหาเกิดนะครับ สงสัยปีนี้จะลำบากนะครับ เพราะว่า แมลงจะระบาดเพราะมันแรงนะครับ เนี่ยพากันเดินดูแต่ดอกอย่างเดียวนะครับ เพื่อน แต่ไม่ดูใบกันนะครับ พอดีวันนี้ผมหยิบกล้องมาด้วยนะครับ เพราะว่ามองตาเปล่าไม่เห็นนะครับ เราอาศัยกล้องส่องดูนะครับ ปรากฏว่าไรแดงลงเต็มเลย ปัญหาเกิดแล้วพี่น้อง ได้ดอกแต่จะรักษาดอกไม่ได้ทำยังไงล่ะครับ ร้านก็ปิดนะครับเพื่อนๆเราต้องเตรียมพร้อมทุกตลอดเวลานะครับ ไม่ใช่ว่าได้ดอกแล้วก็ชมแต่ดอกงั้นแหละตื่นเต้น ผลปรากฏว่านะครับ ทางเสมียนเราเช็คไม่ดี <coughs> ไม่มียานะครับ ผมว่าโอ้ยหลายครั้งแล้วนี่ไรแดงลงไม่มียานะครับ นี่คือความประมาทเลินเล่อนะครับ
ยาขาด
ความ ไม่มีวินัยไม่มีการรับผิดชอบนะครับทำให้เสียได้นะครับทำให้ งานเราเสีย เราฉีดพ่นไปแล้วไม่ได้ผลเพราะว่าใส่ยาไม่ถูกประเภทนะครับ นี่ก็ฝากให้เพื่อนนะครับ ไปปรับปรุงนะครับ ทางสวนเราบกพร่องเรื่อง บริหารจัดการเรื่องเตรียม ยาไว้ฉีดพ่นนะครับไม่ใช่ว่ามันติดสุดแต่เทศกาลหลายวันอย่างนี้ เราจะไปหาซื้อยาที่ไหนทันทีเนี้ยถ้าเกิดปิด 2-3 วัน ยืดเวลาไปใบเราไม่เหลือแน่นอนครับเพื่อนๆอันนี้เคสนี้ก็ ฝากให้เพื่อนไปพิจารณานะครับ เผื่อใครจะ ทำตัวแบบทางเรานะครับอย่าให้ขาดนะครับ ยาไรแดงยาเพี้ยนะครับ เราต้องหาเฉพาะกลุ่มนะครับ เพื่อจะฉีดพ่นแล้วจะได้ผล บางตัวก็แค่ นิดๆหน่อยๆพอพ่นได้ แต่บางตัวต้องพ่น ให้ตรงจุดตรง โรคนะครับ ถึงจะได้ผลนะครับ ฝากให้เพื่อนๆเป็นข้อคิดนะครับว่า ถ้าเราไม่เตรียมพร้อมไว้หรือว่าสต็อกของไว้ก็จะเกิดปัญหาอย่างสวนเราได้นะครับ